สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพฤหัสบดีที่จะทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมีนกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ สามสิบ เมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทย ดาวพฤหัสบดีนั้นก็จะเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ แล้วก็จะอยู่ไปโดยประมาณหนึ่งปีนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ถือว่าเป็นดาวฝ่ายบุญค่ะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงออกถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้สูง รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรมสูง และมักมองโลกในแง่ดีค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรถึงดวงชะตานะคะ ก็มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสุข ความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อถึงคราวที่จะให้โทษ ก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงเวลาหนึ่งปีต่อจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไร กับดวงชะตาของชาวราศีมีนกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมีน ก็จะเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนสหัชชะค่ะ ซึ่งเรือนสหัชชะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงการเดินทาง การติดต่อประสานงาน สังคม เพื่อนฝูง คอนเน็กชัน และรวมถึงพี่น้องที่อยู่ในท้องเดียวกันค่ะ จึงถือว่าจะส่งผลดีในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อประชาสัมพันธ์ การสื่อสาร รวมถึงการคบค้าสมาคมกับผู้คนนะคะ ก็จะช่วยสร้างโอกาสและความโชคดีให้กับชาวราศีมีนเป็นอย่างดีค่ะ ให้ท่านมีความสุขความสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน การเรียน การเงิน โชคลาภ รวมถึงเรื่องอื่นๆเป็นอย่างดีค่ะ โดยในช่วงหนึ่งปีต่อจากนี้ไปนะคะ ถือว่าความโชคดีของชาวราศีมีนนั้น มักจะมากับสังคมแล้วก็ผู้คนนั่นเองค่ะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ซึ่งก็หมายถึงการพบปะพูดคุยสังสรรค์กับผู้คน จะนำพามาซึ่งความโชคดีนั้น ดังนั้นชาวราศีมีนก็ไม่ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากจนเกินไปนะคะ โดยการเข้าสมาคมกับพรรคพวกเพื่อนฝูง ซึ่งแม้ว่าไม่เจอกันโดยตรงนะคะ เช่นอาจจะมีการคุยผ่านสื่อต่างๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าจะทำให้ท่านได้รับโอกาสบางอย่าง ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับกิจกรรมการงานหรือว่าการหารายได้ของท่านเป็นต้นค่ะ อีกทั้งท่านยังมีโอกาสที่จะได้คบค้าสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนดีมีความรู้ หรือว่านักปราชญ์นักบวชครูบาอาจารย์ หรือว่าบุคคลที่มีสติปัญญาดีนะคะ เป็นบุคคลที่มีความคิดเฉียบแหลม หรือว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และเมื่อท่านได้พูดคุยกันแล้วเนี่ย อาจจะจุดประกายอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นอาจจะนำพาท่านไปสู่โอกาสและความสำเร็จได้อีกด้วยค่ะ และบางท่านนะคะ อาจจะไม่ได้พบกับบุคคลดังกล่าวโดยตรงค่ะ แต่อาจจะพบกันกับพวกเขาในโลกโซเชียลหรือว่าผ่านสื่อต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นการอ่านหนังสือที่บุคคลดังกล่าวเขียนขึ้นมา แล้วท่านได้ฟังหรือว่าอ่านมุมคิดของพวกเขานะคะ ก็จะเกิดเป็นไอเดียหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ และนำมาปรับใช้ ก็จะถือเป็นโอกาสที่จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับท่านได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องงานกันบ้างนะคะ ทางด้านการงานของชาวราศีมีนนั้น ถือว่าในปีนี้พรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์ต่างๆของท่านจะถูกนำมาใช้มากขึ้นค่ะ โดยท่านจะวางกลยุทธ์หรือว่าริเริ่มงานใหม่ๆให้สำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าที่ดีค่ะ รวมถึงอาจจะมีโชคมีลาภได้ชื่อเสียง การเจรจาต่างๆก็จะประสบความสำเร็จ หรือว่าปิดการขายยอดใหญ่ๆได้อีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ การงานของท่านก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสได้โปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้ขึ้นเงินเดือนอีกด้วยค่ะ อีกทั้งผู้ใหญ่ที่อยู่ในแวดวงการงาน รวมถึงพรรคพวกเพื่อนฝูง ก็จะให้ความช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีค่ะ และในปีนี้นะคะ หากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ท่านอย่ารอให้ผู้ใหญ่เข้าหานะคะ แต่ท่านควรเข้าหาผู้ใหญ่ค่ะ แล้วเรื่องราวต่างๆก็จะได้รับการช่วยเหลือและคลี่คลาย ดังคำครูท่านกล่าวไว้ว่า เราอย่ารอให้คนอื่นเดินมาหานะคะ เราลองเดินไปหาคนอื่นดูบ้าง และเมื่อใดที่เรามีปัญหาแก้ไม่ตก ก็อย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เราเชื่อใจค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็อาจจะมีการขยับขยายกิจการ ให้มีผลประโยชน์และรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งก็จะมีแนวโน้มว่าในปีนี้ท่านจะซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การท่องเที่ยว ธุรกิจการบิน การเดินเรือ การขนส่ง หรือว่าธุรกิจที่ต้องติดต่อวิ่งเต้นประสานงาน ในกลุ่มงาน Organize หรือว่างานที่ต้องพบปะพูดคุยเจรจากับผู้คนนะคะ หรือว่างานวิทยุโทรทัศน์ งานด้านการแสดง ในกลุ่มพวกดารานักร้องนางแบบ รวมถึงธุรกิจออนไลน์ ลักษณะแบบนี้ท่านจะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังตกงานคอยงานนะคะ อาจารย์กบขอแนะนำว่าให้ท่านหา connection จากผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่าจะเป็น connection จากพรรคพวกเพื่อนฝูงของท่านนะคะ ก็จะช่วยทำให้ท่านได้งานเร็วขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะสำหรับการเงินของชาวราศีมีนนั้น ถือว่าเป็นช่วงที่การเงินของท่านจะค่อนข้างเฟื่องฟูเลยค่ะ หยิบจับทำอะไรก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ อีกทั้งยังมีโอกาสที่จะได้ลาภลอยอีกด้วย แล้วก็ในกลุ่มของพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่ามิตรสหาย ก็มีแนวโน้มว่าจะนำโอกาสดีๆ หรือว่านำประโยชน์และโชคลาภมาให้ท่านอีกด้วยค่ะ แต่ท่านก็มีแนวโน้มว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากเช่นกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่รายจ่ายนั้นก็มักจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าการเข้าสังคม รวมไปจนถึงเงินที่ใส่ซองช่วยงานต่างๆอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นก็ยังหมายถึงเงินก้อนใหญ่อีกด้วยนะคะ เมื่อเดินโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตา จึงส่งผลให้การลงทุนของท่านมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ถือว่าเดินโคจรเป็นสามกับชะตาราศีเกิดของท่าน โดยในตำแหน่งที่เป็นสามนี้ ท่านหลวงวิสารดรุณกร ก็ได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลง คนยำเกรงให้ลาภา ซึ่งบทกลอนนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงว่าบุญทานการกุศลใดๆก็ตามค่ะ ที่ชาวราศีมีนได้ทำสะสมเอาไว้นะคะ ก็ถึงช่วงเวลาที่บุญนั้นจะสนองผลให้กับท่านแล้วค่ะ จึงถือเป็นช่วงเวลาที่มีบุญนำพาวาสนาส่งเสริม ให้ท่านมีความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานั่นเองค่ะ รวมถึงในช่วงหนึ่งปีต่อจากนี้ไปนะคะ อำนาจวาสนาบารมีของท่านก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นอีกด้วย จนทำให้ผู้คนนั้นยำเกรงในตัวท่านเป็นพิเศษ ทำให้ในช่วงนี้หากใครจะมาขอร้องให้ท่านช่วยทำอะไรให้ เขาก็มักจะเกรงอกเกรงใจท่าน และมักจะมีของกำนัล หรือว่ามีทรัพย์สินเงินทองมาตอบแทนให้กับท่านอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีมีนที่ในพื้นดวงกำเนิดของท่าน มีดาวพฤหัสบดีตั้งรับอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดในปีนักษัตริย์มะเสงค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ คนปีมะเสงก็มักจะมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีพฤษภค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมาทับดาวพฤหัสบดีเดิมในดวงกำเนิดนั้น ตำราจักรทีปนีก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านจะมีโชคลาภอย่างมากมายเลยค่ะ ท่านจะได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ได้ทั้งความรักดีๆ ถ้ายังโสดอยู่ก็มีโอกาสจะได้คนรักคู่ครองนะคะ แถมยังมีโอกาสที่จะได้ลั่นระฆังวิวาห์อีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่คนรักได้เลิกล้างห่างไกลกันไปแล้วนะคะ ท่านก็มีโอกาสที่จะเกิดลมพัดหวนอีกครั้งค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ถือว่าท่านมีเกณฑ์รักกระแทกใจนะคะ ถือเป็นช่วงที่ท่านจะเนื้อหอมมาก แล้วก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ร้อนแรงอีกด้วยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนรู้ใจนะคะ โดยการพบเจอคนรู้ใจนั้น ก็มีแนวโน้มว่าจะมาจากการเดินทาง หรือว่าเกิดจากการเข้าสังคมของท่านนะคะ หรือบางทีเพื่อนฝูงของท่านอาจจะชักนำให้รู้จักกันค่ะ และบางท่านนะคะ อาจหมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนกลายมาเป็นคนรู้ใจในที่สุดค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ท่านและคนรักคู่ครองของท่านจะมีโอกาสได้ท่องเที่ยวเดินทางด้วยกันบ่อยครั้งขึ้นค่ะ หรือบางทีอาจหมายถึงการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันบ่อยครั้งขึ้น เช่นอาจจะเป็นกิจกรรมสันทนาการต่างๆ หรือเป็นลักษณะของการพากันไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง รวมถึงท่านจะมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ่อยครั้งค่ะ จึงเปรียบเสมือนในช่วงหนึ่งปีต่อจากนี้นะคะ ถือว่าท่านและคนรักของท่านเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นก็หมายถึงดาวครู แล้วก็ยังหมายถึงดาวหมออีกด้วยนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตา หากท่านเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ก็ถือว่าท่านจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีค่ะ ท่านจะได้หมอดี ยาดีและคำแนะนำที่ดี และมักจะหายขาดในระยะเวลาอันสั้น ไม่ยืดเยื้อยาวนานค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อีกทั้งในปีนี้นะคะ หากดาวพฤหัสบดีเดินจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษา ก็อาจจะทำให้ท่านได้รับองคุณอันเป็นความดีงามจากดาวพฤหัสบดีได้ไม่เต็มที่นักนะคะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินโคจรมาให้คุณกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านก็อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตา ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้นะคะ โดยในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี ท่านควรทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ อย่าหัวร้อน แล้วก็อย่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ และหากสถานที่ใดจัดพิธีสวดเทวดานพเคราะห์ รับส่งเทวดาพฤหัสบดียกย้ายราศี ก็ให้ท่านเข้าร่วมพิธีดังกล่าว เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะ และหากท่านไม่สะดวกในการที่จะเข้าร่วมพิธีดังกล่าวนี้ ท่านก็สามารถใช้วิธีการทำบุญใส่บาตร การถวายสังฆทาน หรือว่าจะเป็นบุญในรูปแบบอื่นๆที่ท่านชอบก็ได้นะคะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดี เพื่อเป็นสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาของท่านได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านที่ในปีนี้นะคะ หากดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษา ท่านก็สามารถทำบุญแก้เคล็ดดวงดาวได้ค่ะ ด้วยการร่วมบุญอุปสมบทพระภิกษุ หรือว่าจะอุปสมบทตัวท่านเอง หรือว่าจะบวชชีพราหมณ์ ถือศีลแปด เหล่านี้ก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านค่ะ โดยมีความเชื่อกันว่าสิ่งนี้นะคะ จะช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และหากดวงของท่านไม่ดี ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกเหตุเพศภัยต่างๆ ให้มาลายหายสิ้นไปค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน ขอให้ท่านมีบุญส่งเสริมวาสนา ให้การเงินของท่านเข้าเกณฑ์ดวงเศรษฐี ให้งานดีติดพลังเทอร์โบ ให้ท่านมีชีวิตสุดปัง ให้โชคลาภเข้ามือแบบรัวๆ ให้ท่านรวยแบบฟ้าผ่า ความรักก็สดชื่นฟินจิกหมอน แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ